สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง รีวิวเหรียญยี่สิบบาท รีวิวเหรียญสิบ ยี่สิบบาทเด้อพี่น้อง โอ้ยเหลี่ยมตาคัก อันนี้เหรียญที่ระลึก เหรียญครองราชสมบัติเด้อพี่น้อง เหรียญที่ระลึก เหรียญที่ระลึก โอ้ครบรอบอัน ครบรอบแปดสิบพรรษาพี่น้อง คันเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าเดือนก็ยังบ่เห็นหงนี่เนาะเนาะ อ่านอ่านบ่นั่นพี่น้อง ให้ป้าเดือนอ่านใหม่ก่อนเพราะว่าเหรียญเขาเหลี่ยมโพดเนาะ นี่พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบพรรษา ห้าธันวา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยี่สิบบาทพี่น้อง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบบาท อันนี้พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว